ฟินแลนด์วุ่นอีกประชาชนลุกฮือค้านการขนส่งและจัดเก็บอาวุธนิวเคลียร์ของนาโต้ในประเทศหวั่นถูกรัสเซียเอาคืนถล่มชายแดนจากกรณีที่ก่อนหน้านี้ฟินแลนด์เริ่มสร้างรั้วความยาว สองร้อย กิโลเมตรบริเวณชายแดนติดกับรัสเซียเพื่อเพิ่มความปลอดภัยทั้งนี้หน่วยพิทักษ์ชายแดนของฟินแลนด์ระบุว่าตัวรั้วจะต้องมีความสูง สาม เมตรและมีลวดหนามติดตั้งอยู่ด้านบนของรั้วโดยฟินแลนด์เป็นชาติสมาชิกสหภาพยุโรปที่มีพรมแดนร่วมกับรัสเซียยาวที่สุดในภูมิภาคกว่า หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรซึ่งถือว่าสูงที่สุดในประเทศสมาชิกกลุ่มนาโต้และชาติตะวันตกทั้งหมดล่าสุดวันนี้ สิบสอง กรกฎาคม หกหก สำนักข่าว อาร์ ที ได้รายงานว่าชาวฟินส่วนใหญ่ไม่ต้องการนิวเคลียร์ของนาโต้ประชากรไม่ถึงครึ่งสนับสนุนการจัดตั้งฐานทัพถาวรของนาโต้แม้ประเทศจะเข้าร่วมกลุ่มนาโต้แล้วก็ตามประชากรฟินแลนด์ส่วนใหญ่คัดค้านการขนส่งและจัดเก็บอาวุธนิวเคลียร์ของนาโต้ในประเทศแม้จะเข้าร่วมกลุ่มนาโต้เมื่อปีที่แล้วตามผลสำรวจของมหาวิทยาลัยเฮลซิงกิมากกว่า สามในสี่ หรือ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามคัดค้านการจัดเก็บอาวุธนิวเคลียร์ในฟินแลนด์ซึ่งเป็นที่ที่ผิดกฎหมายในขณะที่มีเพียง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สนับสนุนแม้แต่การขนส่งคลังแสงนิวเคลียร์ของนาโต้ผ่านดินแดนฟินแลนด์ก็ยังถูกคัดค้านโดย หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามมีเพียง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่สนับสนุนฟินแลนด์ได้รับการคุ้มครองโดยร่มนิวเคลียร์ของนาโต้แต่ความรับผิดชอบร่วมกันไม่ได้รวมถึงความเต็มใจที่จะขนส่งอาวุธที่นี่ฮาน่าวาสศาสตราจารย์แห่งมหาวิทยาลัยเฮลซิงกิหนึ่งในนักวิจัยที่ดำเนินการสำรวจกล่าวกับโฆษกเยลของฟินแลนด์นี่อาจจะเป็นภาพสะท้อนของความคิดและเหนือสิ่งอื่นใดมันบ่งบอกถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานของฟินแลนด์ในการปลดอาวุธนิวเคลียร์เธอกล่าวเสริมประชากรเกือบจะแตกเป็นเสี่ยงๆจากแนวคิดเรื่องฐานทัพถาวรของนาโต้ในฟินแลนด์ที่มีทหารที่ไม่ใช่ฟินแลนด์โดยมี สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ คัดค้านแนวคิดนี้และ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนอย่างไรก็ตามผลสำรวจชี้ให้เห็นถึงการสนับสนุนที่แข็งแกร่งของสาธารณชนในการเป็นสมาชิกของพันธมิตรด้วย แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยและเพียง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วยประเทศสมาชิกนาโต้โดยเฉลี่ยสามารถรองรับได้เพียง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในหมู่ประชากรผู้ตอบแบบสอบถามที่มีรายได้สูงกว่าและมีการศึกษาสูงกว่าโดยทั่วไปมีทัศนคติที่ดีต่อการเป็นสมาชิกของนาโต้การเข้าร่วมทางการเมืองของพวกสายกลางยังเกี่ยวข้องกับการสนับสนุนกลุ่มที่แข็งแกร่งขึ้นในขณะที่ผู้ที่มีความคิดเห็นทางการเมืองไปทางซ้ายและขวามีแนวโน้มที่จะไม่เห็นด้วยมากกว่ามหาวิทยาลัยเฮลซิงกิดำเนินการสำรวจเมื่อเดือนที่แล้วโดยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเตอร์กูและมหาวิทยาลัยอัลบูอะคาเดมีในหมู่ชาวฟิน สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนที่มีอายุระหว่าง สิบห้ ถึงเจ็ดสิบเก้า ปี อดีตนายกรัฐมนตรีซันนามาริน ซึ่งละทิ้งความเป็นกลางของฟินแลนด์มาหลายทศวรรษเพื่อสมัครเป็นสมาชิกนาโต้เมื่อปีที่แล้ว ปฏิเสธที่จะวางเงื่อนไขเบื้องต้นใดๆในการเข้าร่วม เช่น ปฏิเสธที่จะเป็นที่เก็บอาวุธนิวเคลียร์ของพันธมิตรหรือเป็นเจ้าภาพฐาน ประเทศนี้กลายเป็นสมาชิกลำดับที่ สามสิบเอ็ด ของนาโต้อย่างเป็นทางการในเดือนเมษายน รัสเซียซึ่งมีพรมแดนร่วมกันกับฟินแลนด์ยาว หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร ประณามการที่เพื่อนบ้านเข้าร่วมเป็นสมาชิกของกลุ่มว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของรัสเซีย โดยกล่าวหาเฮลซิงกิว่าจงใจทำลายความสัมพันธ์ที่มีประโยชน์ร่วมกันมาอย่างยาวนานระหว่างสองประเทศ มอสโกประกาศว่าสถานกงสุลใหญ่ของฟินแลนด์ในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กจะปิดทำการและขับไล่นักการทูต เก้า คนเพื่อตอบโต้